กับผัวค่ะ
คู่นั้นเขาติด skinship เรา
แอริน
จ๋า
เมื่อกี้เขาแย่งซีนไปแล้วเธอต้องสวีทนะ
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาให้
เขาเซอร์ไพรส์ดอกไม้
เก็บภาพไม่ทัน เก็บภาพไม่ทัน
ของดีมีครั้งเดียวค่ะ ไปดูได้ในดีนไดเนสตี้ค่ะเอาอีกแล้วขายของ
ขายของขายของ
อ่ะ
กับผัวเฮ้ยอะไรกับผัว
อ่ะเป็นไงบ้างคะคู่นี้ความสวีทสู้ได้เนาะคู่อื่นอ่ะ
เราสวีทกันทุกวันอยู่แล้วแป๊บนึงนะลิปสติกเลอะ โอ้ยลิปสติกเลอะ อ่ะอ่ะโอเคสัมภาษณ์ต่อนะเออได้ซีนว่ะ
วันนี้ทำยังไงให้เขาใจอ่อนออกมาได้ว่าออกมาสัมภาษณ์สื่อได้
เขาต้องมาอยู่แล้วอ่ะตอบบ้างสิเธอตอบ
ก็ก็ตามเนี่ยก็ให้มาก็มา
ให้มาก็มาใช่
ไม่เหมือนไม่เหมือนในโชว์ใช่ไหม
ไม่อยู่ในโชว์ไม่อยู่ในโชว์
รับรับมือภรรยาที่มีเป็นเจ้าแม่มีมยังไงบ้างคะความตลกของนางความรับมือนางยังไง
จริงๆเราเราสนับสนุนเราบอกแอร์ต้องไปแทางทางตลก
ทางตลกเขาเป็นคนบอกเอง
อย่านางร้ายไม่ work ตลก
ใช่ เขาจะชอบเขาจะชอบบอกว่าเออแบบเนี้ยไอชอบอันเนี้ยเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอชอบเอา อีก
acting coach
ชอบแบบนี้ก็จะแบบเออเป็นแบบนี้ดีแล้วแบบเออ
ใช่ใช่ acting coach
เก๊กๆสวยๆไม่ชอบ
แล้วเวลาปล่อยมุกต้องถามไหม
จริงๆเขาเป็นคนตลก จริงไม่ร้าย
เราฝึกมุกกันด้วยเพราะเนี่ยเขาจะชอบมุกตึงโป๊ะ เขาก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกรายการอะไรมาฝึกกันซิอ่ะนี้ไม่ได้อันนี้แห้งอันนี้แห้งแห้งเขาฝึกกันเราตลกเราเป็นคู่ตลกนะเราไม่ได้คู่คู่สวยหล่อ
คือหม่ำเท่งโหน่งเป็นไอดอล
ใช่
ใช่ใช่
มีพี่ตั๊กบริบูรณ์เป็นไอดอล
อันนี้เรื่องจริง
เขาชอบเขาชอบเวนี้เราเขาอาจจะเครียดจากงานมาเยอะแล้วแล้วเขากลับมาบ้านเขาอยากจะปล่อยจอย
ไม่แล้วเวลาเวลาเราดูละครเก่าๆถูกไหมพี่แอร์
ใช่ อ่า
เป็นไงบ้าง
ก็ก็ตลกดี
แต่เขาเป็นนางร้ายนะ
ไม่แต่เราแบบเบนเบนไม่ค่อยได้ดูละครไงแต่ว่าพอพอมาดูก็แบบเอ้ยก็ก็เป็นอีกอีกลุคนึงเพราะว่าพอเราไม่ดูอ่ะเราก็จะเห็นเขาเป็นอีกมุมหนึ่งไง
ค่ะ
เราเห็นแบบเนี่ยบอกตลก เบ้อเบ้อไปเรื่อยๆวันๆเออครับครับ
ในในชีวิตจริงเป็นยังไงคะ
น่ารักครับน่ารักน่ารัก
ตลกและน่ารักด้วย
อ่ะ
ครับ
มีคนเดียวในโลก
มีมีมีคนเดียวเลยครับ
แน่นอน
วันวันก่อนเห็นกินยาบำรุงเอ้ยหลายเดือนแล้วแหละน้องมายังคะ
คือ ตอนนี้กำลังทำเขาเรียกว่า อิกซี่ รอบที่ห้าแล้วก็คือฉีดยาเก็บไข่รอบที่ห้าก็คือน้องไม่มาน้องยังไม่มาสักทีแต่ก็เราก็ไม่เราก็ยังสู้อยู่ อันนี้ก็มีน้องสาวมีน้องๆเป็นผู้หญิงเก็บไว้แล้วแต่อยากลองดูว่าเราจะมีผู้ชายมาบ้างไหมเพราะว่าที่ลองธรรมชาติอ่ะคือรู้ว่าไข่แอร์ไข่แอร์ว่ะพูดถึงไข่ไข่แอร์เสื่อมสมรรถภาพเสื่อมสมรรถภาพเสื่อมสภาพแล้วไข่แก่โอ๊ยตายแล้วแต่ละคำพูดออกมา
ไข่แก่
ออกคือตอนนี้มีแต่
ก็ก็รอลุ้นต่อไป
ใช่มีแต่ผู้หญิงแต่คือก็โอเคนะคะแต่แค่อยากรู้ว่าเอออยากเก็บเกี่ยวไว้ตอนนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามีธรรมชาติไม่ได้ ค่ะ
สารลิเดียไหมคะ
เดียก็ดกเกิน
ลิเดีย ขอโทษนะลิเดียให้คำปรึกษาอะไรได้
ลูกดก
หยุดค่ะ
ดกมาก
เขาก็ไม่รู้ว่ามันมาอีท่าไหนหลายหลายท่าโอ้โหหนูโอ้โหไม่อยากให้พูดเลย
หรือว่าเป็นต้องปรึกษาพี่แมท
อย่าไปคุยกับเขาเลย ไม่ก็ปรึกษาเขาก็ให้ไอ้ตอนแรกที่เราลองธรรมชาติกันนะคะก็เป็นคำแนะนำจากทั้งลิเดียแล้วก็กายฮารุ
อ๋อมาให้
คือลูกดกทั้งคู่แต่แต่มันด้วยร่างกายอะด้วยมันมันไม่เหมือนกับคนอื่นเขาคนเราไม่เหมือนกันใช่ไม่เป็นไรเราไม่ท้อ
แต่ว่า สามีก็รอรอหลานได้เนาะรอลูก
สู้อยู
เราก็ลุ้น่เราก็ลุ้นจน
อยากได้ตั้งใจมาก
แล้วแล้วเราให้กำลังใจกันยังไงบ้างในวันที่แบบบางทีมันอาจจะแบบยังไม่สำเร็จอะไรเงี้ย
บอกตั้งใจยังไง
เขาน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาต้องฉีดพวกฮอร์โมนก็เลยแบบอารมณ์สวิงทุกอย่างเราก็เราก็ได้แต่ปลอบ ปลอบอย่างเดียว
คือเขาก็
ก็บอกอย่างเดียวเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เขาก็อยู่เขาก็เหมือนให้ให้ความรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวแล้วก็เวลาเมียหิวอะไรอยากกินช็อกโกแลตก็
เอาอีกแล้ว
เอาพักเพื่อนอีกแล้ว
สัมภาษณ์อยู่
โอเคเอา one second โอเคโอเค I love you too. Oh my god
เป็น
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เนี่ยอันเนี้ยเป็นมีมอีกแล้ว
เป็นโอเคเนาะ
เนี่ยก็คนชอบมาทักมาสัมภาษณ์อยู่เขาไม่รู้หรอว่าสัมภาษณ์อยู่
เธอเธอ
ดู ทำไมอ่ะ
ผัวผัวมาด้วยใจเย็นๆ
อ๋อขอโทษค่ะ เมื่อกี้พูดอะไรอยู่นะ
เรื่องลูก
เรื่องลูกให้กำลังใจกันยังไง
ลูกอ๋อ คือก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง
อันนี้คำซ้ำแล้วซ้ำซ้ำแล้ว
ช่วงโมโห โมโหแบบหิวอะไรอะไรใดๆเขาก็จะแบบ
ก็หาของกินหาขนมอะไรให้กิน
หาของกินมาเปย์ จากกินช็อกโกแลตเขาก็จะเดินไปหยิบช็อกโกแลตมาให้กินก่อนนอนให้คืนละสองชิ้น
น่ารัก
เหมือนหมาเลยอ่ะ
เราได้ถามคุณหมอไหมคะว่ามันจะมีวิธีไหนได้อีกที่แบบ
คือก็ต้องบำรุงตัวเองแล้วก็พักผ่อนให้พอไม่เครียดแล้วก็จริงๆกินยาบำรุงอะค่ะเพราะว่าตอนนี้มัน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 ได้ได้ได้เท่านี้จริงๆเพราะว่าด้วยการใช้ชีวิตที่เราทำมาตั้งนานอะมัน
มันอาจ แบบเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าหรือเปลี่ยนบรรยากาศเอ้ย
โหดไปนิดนึง เปลี่ยนท่า หนูลองมาทุกท่าแล้วแม่มีคนบอกว่าต้อง
แรงเกินนะ
จะพูดว่า
เป็นท่าหมาหมด
เดี๋ยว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 
อ๋อเหรอหยุด
จะบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศหรืออะไรใดๆโทษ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 
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนมาหมดแล้ว
เปลี่ยนมาหมดแล้วค่ะโอ๊ย เนี่ยดูสิ
น่าจะความเครียดแหละ
โยนมาก็พูดไง
บนบานศาลกล่าว
ไปไปบนไปไหว้ที่ฮ่องกงไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อะไรแต่คือแอร์ก็กลัวรู้สึกว่าบางคนก็เตือนไว้ว่าไปไหว้อะไปขอคือถ้าเขายังไม่พร้อมอะมันเหมือนไป
ไปบาง
แล้วถ้าลูกมาก็คือจะลูกจะแบบดื้อหรือว่าป่วยหรืออะไรแบบนี้เราก็พยายามแบบเอออะ เอาให้ที่สุดใน way way เขาเรียกว่าอะไรวะ science อะ science วิทยาศาสตร์แบบแบบนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
science
เปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะที่หมอบอก
เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือเก็บเกี่ยวแล้วคือตัวอ่อนถ้าได้ตัวอ่อนที่แข็งแรงก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใส่แล้วท้องก็ค่อยพร้อม
ก็ลุ้นลุ้นแบบลุ้นทุกเดือนไหม
เนี่ยลุ้นอยู่นี่ตอนนี้ก็ฉีดอยู่ค่ะฉีดปักทุกเช้าเลยปักเอง
ลุ้นทุกเดือน
แต่ใดๆผัวหล่อเนาะ
เดี๋ยวก่อนแม่อันนี้เป็นแบบบอกหรือว่าหรือออกเลยโอ้ยรายการนี้เขาชม
เลยเลยเออ
ได้ชายเยอะมากเลยต้องไปดูนะคะจะรู้ด้วยว่าผัวมีสเปิร์มเขากี่อันกี่ตัวเออ พอเขาตามชีวิตฉันสุดๆสเปิร์มก็รู้ ตามติดชีวิตตามติดชีวิตดาวเวอร์
วันนี้มีแต่คนทัก
มีแต่คนทักเดินมาเธอสเปิร์มเขาสามีเธอเยอะมาก
จริงเหรอ
แม่ ดูในรายการดูรายการมันมีมันมีมันช่วงเวลาที่ต้องเก็บไข่เก็บอะไรแบบนี้ใช่สนุกค่ะสนุกค่ะ
ต้องไปดูต้องไปดู เนาะเอา
ครับ
ถ่ายภาพนิ่ง
ขอบคุณครับ